อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
คิดว่ามันจะออกครบสี่ตัวไหมเซฟว่าวันนี้เซฟมีมาเยอะมากๆเลยนะ อืมแค่โลแรกก็เห็นผลแล้วนะเนี่ย ไหน มิว เฮ้ย แกโลแรกมันจะเกลือเลยเหรอ ไปฮะ เราไม่ย่อท้อวันนี้ต้องมีสักหนึ่ง skin ให้เราบ้างแหละ เนาะส่งไป อือหือ พูดไม่ทันค่ะ เฮ้ย จริงเหรอ ได้ตราแดงตัวเดียววะ มา ได้ไหมได้ไหมจะได้เลยไหมเฮ้ยมัน เซฟว่าจะเปิดตรงอันก่อนเว้ยแล้วก็ค่อยเปิดอันนี้ใช่ป่ะ แล้วแบบมารอลุ้นไปด้วยกัน ฮึบเฮ้ยทุกคนมีมีมี skin มี skin ตัวไหนอะ Rockstar หรอ เชเค นี่ เทพโพดเลยครับ โอ้โห cap cap ไว้เลยนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยอย่างเท่เลยอะ เอาละทุกคนนะคะก็เรา complete แล้วนะหนึ่งตัวนะคะที่เหลืออีกสามตัวเนี่ยก็มาดูว่าจะได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วไปฮะ คลิกไปเลยฮะ โอ้โห หน้าตาแบบนี้ไม่ได้แน่นอน อืมมวยมีแบบนี้ต้องมาแล้วอีกหนึ่งตัวขอแบบไม่ซ้ำ มาได้แต่ห้ามซ้ำขอร้อง อ่าเราเปิดทุกอันเลยครับผมแล้วก็ค่อย แล้วก็ ไป เฮ้ย ทุกคนได้มา มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย Shining Crystal ปะ เอ้ย เอาว่ะรอบนี้ ชอบชื่อมากเลยว่าใครตั้งชื่อให้อ่ะว่าแบบ pop star ตัวมัมตัวแม่เนาะแล้วแบบเป็นผู้นำเทรนด้วยอย่างงี้ เลิศมาก เฮ้ยขอไม่ซ้ำ ไป อือหือ เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้น้องพาเฟ่พาใจ อ่ะมาต่อไปครับ เออแล้ววันนี้จะไปเปลี่ยนสียางมาได้เป็นสีชมพู เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะทุกคน อันนี้คือคือคืออะไรวะเฮ้ยเซฟไม่เคยได้อันนี้มาก่อนเลยอ่ะไอที่เป็นม่วงๆแบบเนี้ยมันคือ skin ของอะไรอ่ะ โอ้ skin แสงจันทร์ปะโตเคยได้แล้วโอ้โถเอ๋ย เอ้ยเคยได้ไปแล้ววันนี้ ได้เลยค่ะไว้โอกาสจะตามไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ <laughs> หุงข้าว อ่าเรื่องหุงข้าวอีก <laughs> skin legend อ๋อ อุ้ยเรื่องหุงข้าวนี่มันเป็นแบบตำนานมากเลยนะ สวัสดีค่ะไฮสวัสดีค่ะ เฮ้ยทุกคนทุกคนมันเป็น epic สองอัน เฮ้ย เฮ้ย epic สองอันแบบนี้เนี่ย มันต้องคนละตัวแล้วหรือเปล่าหมาป่าข้างนึงพาเฟ่ข้างนึงอะไรอย่างงี้ นะ เฮ้ย มาหนึ่งสองสาม ไม่ซ้ำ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  ไม่ซ้ำ เฮ้ยไม่ซ้ำจริงด้วย เฮ้ยหมาป่าโคตรเท่เลย เราชอบอันนี้มากเลย เสียงแหบเสน่ห์บายพริกไทย ใส่ยาเซฟหุงข้าว <laughs> คือแบบต้องกลับไปดูไลฟ์นั้นเลยอะที่แบบหุงข้าวอะเออ อีกอันนึงอะ โอ้โห อยู่จะได้ double แบบนี้เลยเหรอ เลย โอ้โห อันนี้ไม่ได้ เอาใหม่ ไป ส่งครั้งเดียวได้อาจารย์แดง คริสตัลพี่ไม่พอ มีแค่ เจ็ดพันนะเอ้ย มันต้องเติมหรือเปล่า ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเติมกาชานะคะ เติมได้ที่ร้าน CookieLand Shop ได้เลยนะคะ เซฟแปะอ่าลิงก์ด้านล่างเอาไว้นะคะ เผื่อใครที่อยากจะเข้ามาอาหาร้านเติมกาชานะคะ แบบถูกๆ หรือแบบว่าคุณภาพแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำทุกคนความหวังอันเดียวคือพาเฟ่ พาเฟ่ พาอืมไม่พาแล้วนะ เออ ปอสตาตัวมัม ตัวมัมตัวแม่ ตัวเดียว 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 แค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เรารอคอย โบยบินแบบนี้ต้องใช่แน่ๆ ต้องใช่แน่ๆ ไหนดูสิเราชอบออก skin legend ตอนที่ไม่ได้จะหา ถ้าออกครั้งนี้เนี่ยขอให้เป็นอีกตัวได้ไหม อีกตัวได้ไหม เรากดแบบแกล้งๆแบบแกล้งๆเออ คือเหมือนกับอารมณ์แบบเราสู้ชีวิตแล้วก็แบบชีวิตสู้เรากลับอะไรเงี้ย คือแบบนี่แกล้งเกมเกมแกล้งกลับ เอ้ย มันมี skin ที่เซฟยังไม่ได้เว้ยทุกคน ซึ่งครั้งนี้เราได้แล้วใช่ปะเออ ให้มันมาสักทีนึง อื้อหือ อื้อหือ stream ในครั้งนี้รู้สึกเป็นชื่นใจยิ่งนะที่แบบได้ skin ตัวเก่าๆมาด้วยแล้วแบบปังแบบเลิศ แบบเลิศแบบสับมาก ไม่เป็นไร เราได้ skin ซ้ำไม่เป็นไร เพราะเราได้นางฟ้าทะเล ถึงจะมาช้าแต่มานะ เออ ไป เออ นางฟ้าโนสวยอ่ะ คือความสวยอ่ะ แต่เราไม่ได้ใช้งานไงคุณชายสปาร์กิ้งเทอุ้ยไม่ได้พาเฟ่อ่ะ อ่ะ เราก็น่าจะต้องแลก แลกพาเฟ่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแลกละกัน ขอดูว่ามันมีแบบ มันมี combo กับอันนี้หรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวเซฟค่อยแลก พวกเขาเรียกไงอ่ะ ค่าความสัมพันธ์นะคะ เราใช้ของใหม่ก่อน เพราะของใหม่เรา ของใหม่เรามันปังมันเลิศ ใช้ก่อน โอเค อ่ะมัน